I have some things to say, so take it on the way and listen to me to be.
อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสบายดีสุขสบายดีเด้อสุขีมันเสมอมันคือไม่ความเจ็บไม่ใช่ความไข่เอ็นซูมีพันวันนำบัดนี้ก็มาพบกับดีเจเสียงดี <laughs> อ่าวันนี้ทางห้องสิบพลเราจะมาจัดรายการสามสิบนาทีมอบรับจบวันนี้เราเป็นดีเจสามสิบนาทีมักเพลงใดชอบเพลงใดก็ขอกันเข้ามาได้เลยเด้อเนาะทางดีเจสิพลยินดีรับใช้จัดให้ตามคำขอไว้เสนอเออเพื่อรักษาเสียเวลาเนาะโทรเลยเลยเด้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกเด้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกเปิดโทรมาหาเบ้าดีเจสีไพ่ได้เด้อเสียงใสหน้าไม้จะโทรหลังไม้หลังหน้าไม้ก็ได้เด้อเนาะเอออยู่ในการเพลงลูกทุ่งบ้านนาพี่น้องมักเพลงใดชอบเพลงใดก็ขอกันเข้ามาได้เด้อทางดีเจสีไพ่ยินดีรับใช้จัดให้ตามคำขอเพิ่นวันเนาะเอ้าฮัลโหลสบายดีโทรมาใส่นอนี่เนาะโทรมาจากเซโนอ๋อขอเพลงอย่างนอขอเพลงอย่างนอเพลงใส่ว่าฮักอ้ายคนเดียวโอ้ภาคไปลงทางใดนอนี่เนาะโอ้ภาคไปลงทางเมืองอัศพรอ๋อเจ้าเจ้าได้ได้ได้ภาคผู้ใดนอขอบอกซื้อได้บ่โอ้ได้ได้ได้เจ้าเจ้าบ่เป็นอย่างเนาะถือว่าภาคไปลงทางเมืองเมืองอัศพรเนาะเออโอเคเดี๋ยวทั้งดีเจซีไพ่จะให้เด้อขอบใจขอบใจจากจากแฟนรายการทางเซโนเนาะโทรมาขอเพลงนำอ่ะเพื่อเราเสียเวลาทั้งบาวดีเจซีไพ่ก็จะจัดผลงานเพลงให้เลยเนาะถ้าเวลาหมดหมดเวลาก็ก็ขอโทษขออภัยนะที่จัดรายการหรือว่าตอบเพลงให้ย้ำทันนะกับแฟนรายการของพวกเราก็ขอโทษขออภัยติดขอเต้นอีกไว้มือใหม่เด้อจ้ะเอาสวดเด้อสวดเด้อ
จักเป็นจังใดใจนางบ่คือแต่กี้เมื่อก่อนหากันดีดีเดี๋ยวนี้บ่ฮู้เป็นหยัง
อ่าศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกโนติดต่อมาได้เด้อเดี๋ยววันหน้าไม่ได้หลังไม่ก็ได้กับดีเจเสียงใสเบ้าสีไพ่ไว้สันเนาะเออมารับจ็อบเป็นดีเจวันนี้เนาะเออสามสิบนาที
บ่คือแต่กี้น้อนางเว้าอีหยังก็มีแต่หากอาย
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
อายแต่เพียงผู้เดียวแล้วเป็นหยัง ใจคือเบียว คือตัวสั่งเหตุกันได้
ฮัลโหลสบายดี โทรมาจากไสนอนี่เนาะ โทรมาจากนาสโนดอ๋อขอเพลงอย่างนอนี่เนาะผู้บ่าว
เถิงนา
เพลงคิดฮอดผู้สาวโอ้คิดฮอดผู้สาวเนาะ
แต่สาย
โอ้ภาคบ่ภาคภาคบ่อ่ะภาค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 ได้ภาคได้ภาคไว้ทางไหนเนาะนี่เนาะ ภาคไปลงทางนาแดงโอ้ภาคกับสาวนาแดงเนาะ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจเด้อเดี๋ยวบ่าวสิไพจัดให้เด้อ เจ้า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 ขอบใจขอบใจ
ให้น้องเกินมา อันนี้โทรหา เฮ็ดคือคนบ่ฮู้จัก
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกเด้อติดต่อมาหาดีเจหน้าไม่บ่าวสีไพ่ได้เด้อมาจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีพี่น้อง
แต่กี้ อายก็ฮู้ดี
เสิร์ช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 
ว่าน้องนั้นมีคนใหม่ แต่ทางใจอายลืมเจ้าบ่ได้ อีหลี
ฮัลโหลสบายดีโทรมาจากไหนเนาะนี่เนาะ โทรมาจากเซปูนอ๋อจากเซปูนเนาะขอเพลงอย่างเนาะนี่เนาะ
เว้ากัน
ฮักผู้เบาเมียปะโอ้ผู้เบาเมียปะเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งดีเจจันไหนเด้อขอขอบมุขอบใจโอ้ผักความบอกผักมาลงไหนเนาะ ผักมาลงทางเมืองพีนอ๋อทางเมืองพีนเนาะผักผู้ใดเนาะ อ๋อ ผักให้ผู้เบาเหรอโอ้ผักให้ผู้เบาเนาะอืมบ้านยังล่ะบอกซื้อได้บ่ เบาโซ่เบาไส้ เบาไพ่เบาพรเหมือนนะอ๋อได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งดีเจทั้งดีเจสีไพ่จันไหนเด้อก็ขอบคุณขอบใจสำหรับเพจรายการทั้งเซโปนโทรมาเนาะอ่ะเดี๋ยวฝากให้เด้อ
ย้อนว่าเจ้า หักเองอีหลี ใน ใจอ้ายนี้ อยากให้
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกเนาะติดต่อได้เด้อหลังไม้หน้าไม้ก็ได้เด้อคุยกับบ่าวดีเจเสียงใสสีไพ่ได้เด้อมานี่มาจัดรายการสามสิบนาที
เฮ็ดคือคนบ่ฮู้จัก คันบ่เต็มใจมัก เป็นหยังบ่บอกแต่กี้ อายก็ฮู้ดี ว่าน้อง
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
ไม่ แต่ทางใจอายลืมจะเอาบ่ได้อีหลี
อ่าขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อสำหรับเพจรายการที่โทรมาเนาะเออที่มาขอเพลงขอขอเพลงฟังลำจะไปเป็นลำเพิ่นลำเดินลำเตยเนาะติดต่อทางบ้านดีเจสีไพ่ได้เด้อ
อยากถาม เว้าการแต่กี้ ใส่ว่าเสียกาย ผู้เดียว
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเนาะติดต่อมาได้เด้อทางบ่าวดีเจสีไพ่เสียงใสไว้นะมาจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีคันถ้าเวลาบ่พอก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเนาะจัดรายการเพลงให้นำบ่ทันก็ขอขอโทษขออภัยนำเด้อขอติดหนี้ไว้มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเด้อพี่น้องติดต่อมาได้หน้าไม้หลังไม้ก็ได้มาหาดีเจเบ้าสีไพ่เนาะวันนี้มาจัดรายการสามสิบนาที คันถาว่า จัดบ่ทันก็ขอโทษเด้อพี่น้องขอติดหนี้ไว้มื้ออื่นเนาะ อันนี้มอบเป็นผลงานเพลงให้ทั้ง ที่ขอมาบ่าวนัสนุดขอมา คันถาว่าหายังบ่เจอหรือว่าจัดบ่ทันก็ขอโทษนำเด้อขอโทษนำหลายๆทั้งแฟนรายการเฮาทั้งนัสนุดเนาะที่โทรมา เดี๋ยวทั้งดีเจสีไพ่ยังหาเพลงให้อยู่เด้อเนาะอ่ะเป็นไงก็ขอขอบขอบใจกันแล้วกันเด้อสำหรับแฟนรายการที่โทรมาเนาะขอเพลงขอลำ กับรายการ ลูกทุ่งบรรณาเออมาวันนี้ ทั้งน้องห้องสีไพ่มาจัดรายการเนาะเป็นดีเจรับจบสามสิบนาที คิดฮอดผู้สาวยังหาบ่เจอเด้อเออผู้บ่าวเด้อยังขอเต้นหนีไว้ก่อนเด้อเนาะเออขอเต้นหนีไว้ก่อนคิดฮอดผู้สาวยังหาบ่เจออยู่ คิดฮอดผู้สาว อ่ะโอเคพี่น้องอ่ะขอขอบใจคิดฮอดผู้สาวมาแล้วจะ เอามอบให้ไปทางผู้สาวหน้าแดงเด้อทางมาโทษจัดให้ส่งให้สาวหน้าแดงในผักลุกไปทางหน้าแดงไว้ซะเนาะ อ่าอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
ผู้สาวคนงามที่อ้ายฮักนั้น
อ่าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเนาะติดต่อได้ทางบ่าวสีไพ่เนาะดีเจหน้าไม่ครับนะมาจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีพี่น้อง
สั่นคอ เป็นห่วงหลายเด้อย่านสายอื่นมาแทรกซ้อน เมื่อหักขาดตอน
ฮัลโหลสบายดี โอ้แพ้รายการโทรมาจากไหนเนาะนี่เนาะ โอ้โทรมาจากเชียงขวางอ๋อขอเพลงอย่างนอนนี่เนาะ คิด อ๋อผู้บ่าวไม่ป้าโอ้ผู้บ่าวไม่ป้าเนาะอืมผู้บ่าวไม่ป้า เดี๋ยวใจเย็นเด้อเดี๋ยวจัดให้เด้อทั้งดีเจสิไพจัดให้เด้อขอขอบใจไล พากไปลงไหนเนาะนี่เนาะพากไปลงทางเวียงจันทน์โอ้ อันพากไปไหนเนาะนี่เนาะขอบ่บอกซื้อได้บ่โอ้ได้ได้เจ้าเจ้าเจ้าบ่เป็นอย่างเนาะเดี๋ยวทั้งบ่าวสิไพจัดให้เด้อ ขอขอบใจละลาย
เปลี่ยนเจ้า เปลี่ยนพัน น้องจงคอยท่า ห่างมาด้วยความจำเป็น คิดโทษบ่เคยว่างเว้น คิดเห็นตอนเฮาเว้า
อ่าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเนาะกับดีเจเสียงใสมาสั่นมาจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีพี่น้องกันถ้าเวลาบ่ทันจัดรายการบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนำเด้อขอติดหนี้
สารสัญญา ให้มัน ถึงอยู่ไกลกันหากนั้นอย่าคอ
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
ตอนนี้อายเหงา คิดโทษเจ้าแหงนั่งอยู่คนเดียวยามแลงเบิ่งฟ้าสีแดงแหงคิดโทษกัน อยากจับมือซ้ายของนางมาสวมแหวนมัน จูงแขนเข้าสู่ภาควัน คงสุขสันต์ได้เจ้า มาขอ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเด้อกับดีเจเบาเสียงใสดีเจเสียงใสวัฒนานาไม่วัฒนามาจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีเนาะ เสิร์ชเสิร์ช
น้องจงคอยท่า ห่างมาด้วยความจำเป็น คิดโทษบ่เคยว่างเว้น คิดเห็นตอนเฮาเว้า กัน นั่งสบสายตา
ฮัลโหลสบายดีโทรมาจากไสนอนี่เนาะ โอ้โทรมาจากดงเห็นอ๋อ ขอเพลงอย่างนอนี่เนาะขอเพลงอย่าง หักผู้เบาเมียป้าโอ้หักหัวเมียป้าเนาะเดี๋ยวจัดให้เด้อทางนี้เจสิไพจัดให้ เออฝากไป โอ้ฝากไปลงไหนเนาะนี่ ฝากไปลงทางเซโนโอ้ฝากผู้ใดเนาะนี่เนาะ เออฝากให้ บอสอนอ๋อสอนเซโนโอ้ได้ได้ได้เจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวบอสิไพจัดให้เด้อ
ของนางมาสวมแหวนมัน จูงแขนเข้าสู่ภาควาน คงสุขสันต์ได้เจ้า มา
อ่าศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกเนาะติดต่อได้เด้อทางดีเจ บอสเสียงใสวสันดีเจเสียงใสหน้าไม่พนะมาจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีถ้าจัดบ่ทันก็ขอโทษขออภัยขอจัดหนีไว้มื้ออื่นเด้อแพ้รายการเฮา ฮัลโหลอ่าสบายดีโทรจากไหนเนาะนี่เนาะ อ๋อ อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเบาจีเจจัดให้เด้อขอบใจหลายที่โทรมา ถ้าอันเปิดให้บ่ทันก็ขอติดหนีไว้มื้ออื่นเด้อ ขอติดหนีไว้รายการ เซ็ตเซ็ต
แม่อายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย
อ่าศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกนกกระเบาดีเจซีไพ่เสียงใสอยู่นะมันจัดรายการวันนี้สามสิบนาทีไปเถอะเนาะถ้าเปิดให้บ่ทันทางเพจรายการก็ขอเต้นหนีไว้มื้ออื่นเด้อพี่น้อง
ย่านแต่โตน้องมีงามคือแม่เก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบา
ฮัลโหลสบายดีโทรมาจากไหนเนาะนี่เนาะ อ๋อโทรมาจากทางแขกทางท่าแขกบ่อ๋อขอเพลงอย่างเนาะนี่เนาะ ฮะ เพลงอย่างเนาะ คิดฮอดผู้สาวอ๋อคิดฮอดผู้สาวเปิดไปแล้วเด้คิดฮอดผู้สาวเปิดไปแล้ว อ๋อ เปิดไปแล้วเด้ ขอซ้ำบ่ได้บ่ซั่นนะ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกันถ้าเปิดให้บ่ทันก็ขอขอโทษขอเต้นหนีไว้เด้อฝากขอฝาก โอ้ฝากไว้ลงไหนเนาะนี่ฝากไว้ลงทางทางสวรรณเขตอ๋อ
ย่านแต่โตน้องมีงามคือ
เออฝากให้บ่ได้เนาะทางสวรรณเขตเนาะ ฝากให้สะพรโอ้ฝากให้สะพรบ่ อ๋อสะพรสะพายสะโพสาวจอยสาวน้อยโอ้เดี๋ยวทางบ้านสะพายจัดให้เด้อขอขอบใจ
มันคาหัวใจน้องนี่ละบา ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดแม่เก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อย
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเด้อติดต่อทางดีเจสีไพ่เสียงใสหน้าไม้ได้เด้อว่าซั่นว่าจะเป็นหน้าไม้หรือหลังไม้ก็ได้เพิ่นว่าเนาะเออวันนี้ดีเจสีไพ่วันรับใช้สามสิบนาทีพี่น้อง อ่ะอันนี้เป็นผลงานเพลงทั้งเปิดให้ซ้ำไปสันเนาะอ่ะตามใจแพทย์รายการกันแล้วกันเด้อ แพทย์รายการขอมา
ผู้สาวคนงามที่อายฮักนั้น คิดฮอดเจ้า
อ่าศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งแปดศูนย์สองหกเนาะติดต่อทางดีเจบาสีไพ่ได้เด้อหน้าไม้ไปสันเนาะจะเป็นหน้าไม้หลังไม้ก็ได้เด้อเนาะ
เป็นห่วงหลายเด้อย่านสายอื่นมาแทรกซ้อน เมื่อหักขาดตอน อายยัง
ฮัลโหลสบายดี โทรมาจากไสนอนี่เนาะ อ๋อโทรมาจากพารานอ๋อ ขอฟังเพลงอย่างนอนนี่เนาะ คันถิ่นลืมทินโอ้คันถิ่นลืมทินโอ้ผากคมบ่ผากลงไหนเนาะผากลงเซโน โอ้ให้ผู้ใดล่ะ อ๋อโอ้ให้ปลาสอน โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวทั้งดีเจสิไพ่จัดให้เด้อก็ขอบใจหลายๆ
คำหวานหวานใส่ยันเจ้า เปลี่ยนพัน น้องจงคอยท่า
อ่าทางดีเจซีไพ่ทางดีเจซีไพ่จะจัดให้ตามคำขอเลยเด้อเพราะยันเวลาบ่ทันยันหมดเวลาพอดีเนาะอืมเดี๋ยวดีเจซีไพ่จะจัดให้เลยเด้อเพราะว่าเพลงนี้ก็เปิดไปรอบหนึ่งแล้ว
ถ้ามา คิดเห็นตอนเฮาเว้า กัน นั่งสบสายตาเอาผ้า
อ่าติดตามไปเด้อกันทีลืมทิ้งกันแล้วกันเด้อพี่น้อง อ่าโทรเลยไม่เลยเด้อศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกกระเป๋าดีเจสีไพ่เพื่อนเสียงใสมาวันนี้มาจัดรายการสามสิบนาที เช็ดเช็ด จะจะ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัด
อ่าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกเด้อกับดีเจสีไพ่ไว้ที่มาจัดรายการสามสิบนาทีไปเลยเนาะสนใจเพลงใดมักเพลงใดก็ขอเข้ามาได้เด้อ
มาเกือบสองปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย
จะจะ
แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย
อาเป็นได้เจ้าเพลงรายการของเขาเนาะถ้าว่าแต่เปิดเพลงให้ยังบ่ทันก็ขอเต้นหนีไว้เด้อเอาไว้มื้ออื่นเนาะเวลาใกล้สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะส่งท้ายกับผลงานเพลงนี้กันเลยกันเด้อกะถิ่นลืมถิ่นหมดเวลาเวลาหมดหมดเวลาพอดีพี่น้อง
ผู้บ่าว จากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมั่นหมาย คำอายสั่ง
จะจะ
ยังดังก้องอยู่วอน
อาสนใจเพลงใดก็ติดต่อเข้ามาเด้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองหกกับบอดีเจสีไพ่ไว้เนาะในการลุกทุ่งบรรณาเพิ่นว่าเนาะ
ห่วงหา อาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมหมากกะถิน
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเด้อพี่น้องหมดเวลาแล้วขอขอบคุณขอบใจหลายสำหรับเพลงรายการที่โทรมาเนาะ
ยามกินหมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่หมากกะถินบ้านเฮา
เอาไว้มาเอิ้นพอกันเด้อพี่น้องสำหรับวันนี้ทั้งบ่าวสีไพ่ดีเจสีไพ่เสียงใสขอเก้าคำว่าสบายดี
หูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าว ปีสิมาจึงพอกันน้อ เฮา น้องสิตาวขึ้นถิ่นกะถิน